เสียบลายไม้ ทาสีโซนทาสีทั้งหมดเลยนะครับ
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยเนี่ย ยกเว้นฝั่งมอครับมอไม่ต้องทา
อ๋อไม่ต้องถามฝั่งมอ
คือ ตั้งแต่ตั้งแต่ตรงนี้เราบอกตั้งแต่เสมอคานไล่มาไปจนรอบยกเว้นมอ
เป็นสีอะไร
ยกเว้นหลังมอ
สี
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นพพี่นพก็จะให้เบอร์สี่มา
ผนังคอนเนี่ย ครับ อ่าโอเคครับได้พอหน้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยทางมอเขาจะต้องมารับผิดชอบ
อ่าโอเคสีคือมาจบแค่ผนังนี้
ใช่ครับ
อ๋อ
รอบเลยเป็น
อ๋อ
มันนี่มันสีใหม่เดี๋ยว
ผนังไอ้ม่วงๆนี้ใช่ไหมพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า
อ่ะ
มาชนผนังเนี้ยมาชนผนังที่ด้านเนี้ยที่มันออกมาเนี่ยที่
ขวาด้วย
อ๋อ
เก็บรถเข็นน่ะ
เนี่ยพี่ถ้าเกิดดูในแนวมันก็แนวเนี้ย
อ๋อ
อ่า
เนี่ย
อ๋อโอเคพี่
ครับ
อ๋อโอเค
ข้างบนนะนะ
โอเคโอเคโอเค
ครับงานทาสีโค้ดสีแล้วเดี๋ยวขอทางนี้
อ่าโคตรสีเด้อขอตั้มไป
ได้
ตรงนี้
อัปเดตใหม่
อันนี้รื้อออกจุดบริการลูกค้ารื้อออกนะครับ
ครับ
อ่าอันนี้อันนี้งานเรา
ย้ายไปอยู่หน้าห้องบริการ
อืมโอเค ย้ายไปตรงไหนนะ
หน้าห้องไอ้นู่นนะ ใช่ ตัวนี้
ไปกับหน้าห้องน้ำ
งานย้ายเป็นของทาง
เรือนา
ครับ
นะ
ได้เลย
ย้ายได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ได้ครับ
แล้วก็
ก็ต้องเตรียมงานระบบไอทีอะไร support ก่อน
ครับ ครับ
ไอทีต้องเข้าก่อนหรือเปล่าครับหรือว่าเข้าที่หลัง
เอ่อ จะเข้ารู้สึกว่า
หรือเข้าพร้อมกัน
อ่าวันเดียวกันเลย เพราะว่ามันวันรุ่งขึ้นปุ๊บอาทีเขาต้องเซ็ต
ได้
ให้ทางสาขาเขาขายได้ปกติ
แล้วเราก็ต้องต้องดีลกันเนาะว่าจะเข้าวันไหนไอที
ใช่ใช่
คราวนี้พวกพวกพวกไอทีเนี่ย สายสายเป็นของเขาพวกระบบปลั๊กไฟเป็นของทางยูนาหรือเป็นของเป็นของเรานะ
ใช่ครับ
ปลั๊กไฟ
เรื่องระบบปลั๊กไฟ
ใช่
แต่
ปลั๊กเสียบ
แต่พวกไอทีเป็นของเขา
อ๋
ต้องต้องไปคู่กันแหละ
อ
ต้องไปคู่กันครับ
อ๋อ
อืม
อ๋อลายยูลาย normal อะไรเนาะลากไป
ลองดูระยะดีๆสี่สิบห้าเซนผมว่าเดินเข้าได้หรือเปล่า
ดูจากตัวพนักงานก็น่าจะลำบากนิดนึง
ไม่งั้นทำกันแค่ตัวนี้ก็พอไม่ต้องมีตัว L หรอก ปกติที่ทำมาผมทำแค่นี้
ใช่ ใช่ครับผม
ตัวนี้ไม่ต้องมาหรอก
อ่าโอเคได้พี่
นะ
สี่สิบห้าเซนเข้าได้ปะ มองแล้วน่าจะลำบาก
น่าจะลำบาก
มีแซวกันด้วย
งั้นก็มีแค่นี้นะย้ายแค่ตัวนี้มานะครับ
อ่าครับครับก็แค่นี้อืมออก
งานลามิเนตตัว
อืม
ตัวนี้ ยู เอ็น อาร์ ทำได้ใช่ไหม
ละลามิเนตเกี่ยวเกี่ยวกับผมไหม scope งานตัวนี้
จุดบริการนะปกติเราจะให้งานงานนี้
เกี่ยวกับป้ายไหมหรือว่าเกี่ยวกับผม
ลามิเนตก็โซเมก้าไง
คือถ้าใช่พี่ก็ได้ตัดอ่าถ้าใช่ก็ใช่
อ่าได้อะแต่
ทำได้ใช่ครับ
แค่นั้น
ถ้าใช่ก็ใช่ก็ได้
ทำได้ทีนี้สีพวกสีพวกอะไรอย่างงี้
เดี๋ยวแจ้งโค้ดไป
อ่า
ได้
อ่า
งานคิดราคาตัวลามิเนตเปลี่ยนลามิเนตตัวนี้มานะ
ครับ
อ่า
ได้
ครับเปลี่ยนแค่ตัวนี้นะ
เพิ่ม
แค่แค่
ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนทั้ง
เป็นแค่จุดบริการนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเลือกเลือกเลือกโต๊ะให้เพราะ
ตัวนะครับเปลี่ยนแค่
ครึ่งเดียว
ว่ามันจะมันจะมีแค่แค่นิดเดียว
อ๋อ
อืม
รอฟังคำสั่งตามเปลี่ยนตัวไหน
ได้ได้ได้
เอาของเก่าย้ายไปแล้วก็เปลี่ยน
ไม่ได้ใหม่ไม่ได้ใหม่ไม่ได้ใหม่
จะเป็นราคาเพิ่ม ไม่ได้ใหม่
จะเอาใหม่อย่างเดียวเลยอ่ะ
ลามิเนตก็สวยนะ ลามิเนตก็สวยนะ
ก็รีเป็นสีสีเขียวไม่
เป็นลายไม้
อ่า
เอาเป็นลายไม้ใช่ไหม
top เป็นลาย top เป็นสีเขียวข้างล่างเป็นลายไม้
ครับ
ครับ
อืม
ตรงนี้จะเป็น True
ครับ
เป็น True เนี่ย True ทางนี้เตรียม
ก็จะมี
low wall ให้
โลวอลกับปลั๊ก
อ๋อโลวอแต่พี่ต้องบอกผมอีกทีนะว่าแบบไหนยังไง
งานระบบ ใช่ครับ ได้ตัวเนี้ย
เออ
อ่าอ๋อ
จะมี kiosk True นะครับ
เราเตรียมแค่ไอ้ตัวผนังโลวอล
อ๋อผนังโลวอ
ใช่ครับ
มันก็เกี่ยวกันแค่ผมต้องรู้
อะไรอ่ะ
เนี่ย แต่ตรงข้างหน้าจะโล่งมากเลยนะครับ
ใช่โล่ง
ครับ
แต่พอจัดจริงๆแล้วอ่ะมันจะไม่ได้โล่งขนาดนี้หรอกพี่
ครับ
มันจะเพราะว่ามันก็จะนิดนึง เพราะว่าตัวนี้มันจะกินเสาต้นนี้อยู่แล้ว ครับจะอยู่ประมาณเสาต้นเนี้ยก็อยู่ประมาณ
อืมโอเคแล้วเดี๋ยวต้องมี เอช วี เอ ไม่แน่ใจตอนใหม่มันจะต้องมีกราฟิก เอช วี เอ แขวนข้างบนนะครับ
ก็ ก็ต้อง
คาสูตรบายคนนี้บาย ยู เอ็น อาร์
ใช่ครับ
เดี๋ยวค่อยเช็คแล้วกันว่าเช็ค planogram ว่ามันกี่
ได้
mod อะไรไง
ได้
อ๋อได้สรุป password ผมด้วยเนาะ
ใช่ครับพระ
โอเค
พาสเวิร์ดทั้งหมดที่เป็น
บุญพี่
fill in กราฟิกตามหัว
อ๋อ
ตาม jungle ตามเบเกอรี่
ตาม ตามหัวกรอะไรพวกนี้จะเป็นของพี่หมด
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อาจจะคิด lump sum มาก่อนก็ได้เลยเพราะตอนนี้เรายังไม่มีแบบ
ครับ
อืมได้
คือตอนนี้เดี๋ยวผมขอราคาจากทาง ยู เอ็น อาร์ วันนี้มา survey เนี่ยก็
ครับ
ขอราคากลับมาก่อน
ครับผม
แล้วก็พวกนี้ก็ถ้าเกิดมันมีไฟก็ต้องเตรียม support setup
ครับ
อืมอืมจะรับใช้ไฟด้วยนะพี่อ๋อ
มันจะมีจุดทดลองสินค้า
ก็ ส่วนส่วนไฟตรงนี้ก็เหมือนเดิมพี่
อืม
track light
ตัดแต่ว่าเอาตำแหน่งไว้เหมือนเดิม
อะไรนะ
ไอ้แสงสว่าง เราโคมไว้แต่ว่าตัดแสงสว่างออกเฉย
ใช่ใช่ดับไฟ
ดับไฟไปเฉยแล้วก็ขึ้นขึ้น
ก็ตรงนี้จะขึ้น track light track light คิด
track light ปกติ
track light ใหม่ทั้งหมด
ครับ เพราะว่าตัวเดิมมันดูน่าจะไม่ได้
ไอ้พวกของเดิมเดี๋ยวเอาจะเอาไปใช้ส่องป้ายส่องอะไรอย่างนี้
ตามสเปคแล้ว ได้
อืม
track light จำนวนก็คิดตาม mod อ่ะนี่
อ๋อวางตามหมดนะครับได้ครับ
ผมตีตีเป็นโครงสี่เหลี่ยมหมดนะพี่
ใช่ใช่
อ๋อเป็นโครงสี่เหลี่ยมหมดเลย
ใช่ครับขึ้นโครงสี่เหลี่ยมหมด
ได้ครับพี่
แต่ของจริงอ่ะตรงกรไข่จะเป็นแค่เส้นเส้นแนวเดียว
แนวเดียว ใช่ครับ
อ๋อโอเคเฉพาะ
ตรงนี้จะเป็นแค่แนวนี้แนวเดียว
ใช่
เฉพาะจุดเดียวตัวนี้
ใช่ครับ ที่เหลือจะเป็นสี่เหลี่ยมหมดเลย
สี่เหลี่ยมหมดเลย
ใช่ครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ที่เป็น track light
อืม อืมขนาดสี่เหลี่ยมนี้
เบเกอรี่เบเกอรี่
ให้
ก็ส่องส่องหมดส่องบอสอินเลย
ด้วยไหมพี่ เอาขึ้น
อันเดียวแนว
เดี๋ยวตำแหน่งเขาว่าอีกที แต่ว่าเป็นแค่แถวเดียวไม่ได้ไม่ได้เป็นไม่ได้ตีกรอบทั้งหมด
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้
แล้วก็แสงสว่างในห้องนี้ด้วยนะ
อ่า
แสงสว่างในห้องนี้
อาจจะเอาตัวไฟฟลูออเรสเซนต์ของเดิมไปใส่ก็ได้มั้งอ๋อมันมีอยู่แล้วไงมันมีอยู่นั่น
อ๋อ
ได้ครับ
ตัวไหนพี่มีแล้วเหรอ
เพราะว่า
นะ
ข้างในขึ้นฝ้าไหมพี่
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นสวย
ไม่ขึ้นใช่ไหม เป็นโล่งเนาะโอเค
ครับ
อ่า
ก็ใช้ไฟเดิมอ่ะมันมีไฟอยู่แล้ว
ครับ เราต้องขยับ อาจจะต้องทำ support เพื่อขยับไฟเข้าไป
ครับ
อืม
เป็นเบเกอรี่โอเค
ข้างในก็มีประมาณนี้แหละผมว่านะ
ครับผม
ก็เข้างานวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ใช้เวลาสี่สัปดาห์ ใช้เวลาสี่สัปดาห์ในการทำงาน
อืมก็เดือนกว่าเนาะ
Set up จะเข้าหลังจากผม week หนึ่ง
ประมาณเดือน
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมเข้ายี่สิบเอ็ด
คือเดือนหนึ่งนี่คือทั้งหมดนะพี่รวมส่งดีฟง
ทางสาขาเตรียมคนไว้สักคนสองคน
defect ด้วยพี่ต้อง เอาจริงพี่มีเวลาทำงานประมาณยี่สิบวัน
ดูทางผู้รับเหมา จนกว่า set up เข้า
โอเค
set up เข้าถึงมีพาร์ทไทม์สามสิบคนอะไรนั่นนะครับ อืม
ผมอาจจะขอความร่วมมือ support ย้ายของบางจุดบางส่วนบางอย่างอะไรอย่างนี้แค่นั้นเอง
สาขาอืม
ผู้รับเหมาจะเป็น ยู เอ็น อาร์ เนี่ยทำงาน main แล้วก็งานระบบ คืองานตกแต่งข้างในอะครับ แล้วก็ทาง วี ที ซี วี ที ซี จะดูเรื่องพวก Milk Table Seafood Table แล้วก็ตัวโต๊ะ produce อะไรพวกเนี้ยครับ
อืม
ตู้แช่เป็นของซันโย
งานที่ผมทำให้
ซันโยสั่งตู้ใหม่ทั้งหมด
ครับ
ที่นี่มีตู้เยอะมากเลย
เยอะพี่
และงานป้าย งานป้ายก็เป็นของ ดี คอนซี
อ๋อ
อย่างเราจะมาทำพัก
อืม คืออะไรโครงสี่เหลี่ยมเดี๋ยวพี่จะกำหนดมาให้ผมใช่ไหมไอ้พวกเนี้ยนะ
ก็โครงสี่เหลี่ยมพูดง่ายเลยพี่ขนาดเท่าไหร่พี่ก็ขึ้นโครงเท่านั้นเลย
อ๋อผมเอาตามหน้างานหรือว่าพี่จะกำหนดมาให้ผม
ใช่ ใช่ ก็พี่มี แคด อยู่แล้วพี่ดึงจาก แคด ได้เลย
อ๋อ
พี่แล้วพี่ขึ้นโครงเป็นกรอบสี่เหลี่ยมได้เลย
อ๋อได้เอาขอบเอาขอบตามนี้หรือว่าห่างออกมาสามสิบเซนเลย
ไม่ยาก ไม่ครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องห่างพี่ขึ้นขอบเท่านี้เลยเพราะยังไงเดี๋ยวไฟมันส่องลงที่ตัวนี้อยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อตามขอบนี้เลยนะ
ใช่ครับ
อืมโอเคโอเคได้
เครื่องดักแมลง ต้องย้ายไหมพี่
ที่เราไม่ได้มีล้มกอนใช่ไหมกอนยังอยู่แถวเดิมเนาะ
มีพี่ ก็อ๋อด้านหลังใช่ไหมด้านหลังไม่มีครับ
ไม่ก็ยังอยู่แถวเดียวอยู่ที่กัน
ใช่ครับจะมีแค่ล้มตัวนี้
ล้มกรเนี่ย
ล้มด้านนี้เพื่อที่น่าจะ แล้วค่อยโยกเข้าไปนู่นครับเข้าไปตรงสองตัวนี้
เครื่องดักแมลงก็ไม่ต้องย้ายมั้ง
แล้วก็ด้านหลัง
อยู่ที่เดิมได้
อ๋อเพราะตรงนั้นมันของไข่
ใช่
ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม
คร่าวๆก็ประมาณนี้
น่าจะมีประมาณนี้
ครับ นั่นนั่นสิ
ที่เหลือก็เป็นงานป้ายครับ งานป้ายข้างนอกก็ทำ building sign ทำที่จอดรถ
อืม
ทำ totem pylon
แล้วก็เปลี่ยนป้ายต่างๆให้เป็นสีใหม่
ครับ ก็เดี๋ยวก่อนวันที่ยี่สิบเอ็ดสักห้าวันเดี๋ยวผมนัด meeting อัน off meeting ออนไลน์อีกทีหนึ่งอธิบายแผนงานอะไรอย่างเงี้ยครับ ว่าให้สาขาเตรียมคนอะไรบ้าง
อืม ที่ละรางเนี่ยผมเอามาใช้ต่อได้ไหม
รางไหนครับรางไฟเนี่ยเหรอ
รางแท็กเอ่อราง track light อ่ะ
รางสไลด์เหรอครับ
เอาของเดิมมาใช้ได้ไหม
รู้สึกว่าจะสั่งใหม่
ทำไงเถอะ
ของใหม่ทั้งหมดอยู่แล้วเพราะว่า
ถูกแล้วเพราะ
โอเคโอเค
เอาเอาของเก่าไป
เพราะยังไงตัวโคมก็ใหม่อยู่ดี
เออ
โครงเหล็กผมใช้ของเก่าได้ไหม
โครงเหล็กใช่ของเขาได้ไหม
อย่าไปถามมาเรื่องของมึงทำทำสีให้มันใหม่อ่ะสโตเข้าใหม่
<laughs> อ่า โอเค
ไม่อยากพูด
เออ
อ่า
สโตเข้าใหม่ก็ทำสีเข้าใหม่
อ๋อโอเคโอเค
เออ
เออโอเคได้ได้
ระหว่างเอารางไปทำสีใหม่กับซื้อรางใหม่
ยังไงพี่ก็
ซื้อรางใหม่ดีกว่า
อ่า
ยังไงพี่ก็ต้องซื้อเหล็กอยู่ดีเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นแค่แนวเดียว
อ่า อ๋อ
ใช่เพราะตอนนั้นมันจะวน
ยังไงก็ไม่พอ
อืมผมจะได้รู้ว่าส่วนไหนต้องคืนบ้างอะไรอย่างงี้
ไม่รู้ว่า concept เขาต้องการใหม่อ่ะ
ได้พี่ทำสีให้ใหม่กิฟเลย
ไม่รู้ถ้าเขาบอกว่าตรงนี้ไม่ดีอ่ะก็เรื่องของเองอ่ะ
<laughs>
ไอตัวด้านหลัง
ครับพี่
มันจะมีตู้น้ำแข็งเพิ่มมา
ใช่สั่งตัวน้ำแข็งให้
เรา
ทางนี้เตรียมงานระบบ
อ่าโอเค
น้ำไฟปลั๊ก
ใช่เพราะตัวนี้พี่
น้ำดีน้ำทิ้งปลั๊ก
น้ำดีน้ำทิ้งปลั๊ก
ตู้น้ำแข็งสำหรับตัว Jungle นะครับ
ครับ
อ๋อโอเคครับ
ตู้ตามน้ำแข็งของจังเกิล
คอน
อ๋อได้
คอนเซปต์เดียวกับเอ็กเพรสเป๊ะเลย
น้ำดีน้ำทิ้ง
แต่เวลาที่ส่งราคามาครับแยกของ Jungle แยกงานระบบนี้ออกนะครับ
อ๋อเป็นงานเพิ่มเหรอ
แยกงานระบบตรง Jungle นี้ออกไม่ได้เป็นงานเพิ่มนี่จะคนละคอร์สคนคนละงบกัน
คนละคอร์ส
อ๋อ
อ๋อ
ก็คืองานระบบของ Jungle เนี่ยแยกใบเสนอราคาออกมานะครับ
ช่างเดี๋ยวต้องฟังไว้ตรงนี้ งานระบบ Jungle กับงานระบบเครื่องน้ำแข็งของ Jungle
ก็คือมันเป็นของจังเกิลทั้งคู่แหละ
แยก เออ
เราก็แยกมา
แยกใบเสนอราคา
ก้อนหนึ่ง
อ๋อโอเค
โอเค
อ้าวผมคิดว่ามันรวมอยู่ในนี้แล้วว่าเนี่ย
หาวซะแล้ว
Jungle เนี่ย
อ๋อเหรอ
อ๋อมันไม่มีเครื่องน้ำแข็ง Jungle อันนี้ไม่มี
อ๋อ
ทำไมสีหน้าอาคารที่นี่เป็นสีเขียวอะเข้าใหม่แล้วอะทำไมอาคารเหรอ
คนละ scope กันใช่ไหม
ใส่แล้ว Jungle ออกแล้วผมออกไปแล้ว
เขายกหน้า
นึกออกไหม
ของของเราจบจบที่คือ
อ๋อมันมีก็เราจบแล้วมันมีเมื่อกี้ปลั๊กปลั๊กเครื่องน้ำแข็ง Jungle แต่ว่าเป็นเรื่องของ ยู เอ็น อาร์ ที่ทำ เขียนเขียนว่ามันอยู่ใน